ค่ะดีมาก
เหตุผลที่คุณแม่ปลดทนายกฤษณะออกจากการเป็นทนายความเพราะว่าอะไรครับแม่
คุณไปได้ข่าวมาจากไหน คุณแม่ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ้าวเหรอครับ
ไปเอาข่าวมาจากไหนคำว่าปลดเนี่ย เสียหายนะ
เออสรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับแม่
เสียหายกับทนายกฤษณะเขาด้วย
ครับ
คุณแม่ไม่เคยพูดคำว่าปลดเลย ใครพูดออกมา ไม่ทราบแล้ว
อ่า
ไม่ได้ปลด
อ่า
ไม่ได้ปลด
ครับ
ครับเป็น
แต่เป็น
คุยกับเขาแล้วไม่ได้ คุณแม่ไม่ได้พูด
แล้วเป็นยังไงครับแม่
คืออย่างนี้ เอาอย่างนี้นะ ฟังชัดๆเลยนะคะ คุณแม่จะเปลี่ยนให้ทนายเดชา เป็นทนายของคุณแม่ ว่าความให้คุณแม่เรื่องน้องโม
ครับ
คนเดียว ส่วนคุณกฤษณะเนี่ย จะช่วยทนายเดชาทำงานในออฟฟิศเท่านั้น ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้ว ไม่ออกทีวี ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆ ไม่ต้องไปเดินเอกสารใดๆ ไปโรงพักไปไหนไม่ต้องแล้ว ให้อยู่ในออฟฟิศเท่านั้น
อื
ให้ทนายเดชาเป็นผู้สั่งการ
ม
คุณแม่สาเหตุที่ให้ทนายเดชาเป็นผู้รับผิดชอบณขณะเนี้ยเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทนายกฤษณะ
อ๋อ
ทำไมไปไม่ขัดใจคุณแม่หรือเปล่าตามที่มันมีกระแสข่าวอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ก็มีเยอะนะคุณ
เออ
ขัดคำสั่งคุณแม่บอกไม่ให้ไปออกรายการสัมภาษณ์ มันไม่มีอะไรให้พูดแล้ว แกก็จะมักจะออกไปรายการนู้นนี้นั่นนั่นอยู่นั่นแหละยังไม่หยุด
อืม
จนเมื่อคืนนี้เองก็บอกขอเป็นครั้งสุดท้ายครับคุณแม่ โอเคคุณแม่ก็อนุญาตไปพูดเขาบอกรายการพูดแค่5 นาที เราก็ไม่ได้ไปฟังหรอกนะว่าเขาพูดอะไร
อืม
แต่ในส่วนที่เคยได้ยินเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องโมทั้งนั้น ซึ่งไม่ควรเอาไปเผยแพร่
อืม
นะ แล้วทีนี้ท่านตำรวจใหญ่ๆเนี่ย เวลาคุณกฤษณะไปโรงพักเนี่ย ท่านก็ไม่พอใจ ว่าเจรจากันเนี่ยไม่ได้ความ เพราะว่าคุณกฤษณะเพิ่งจบทนายมา2 ปี กฎหมายก็ยังไม่แม่น ท่านก็มีความรู้สึกว่า รำคาญเอาใช้คำว่ารำคาญดีกว่ามันจะได้เบาๆนะก็พูดกันไม่รู้เรื่องผู้ใหญ่ตำรวจทั้งหมดแหละ เขาไม่ชอบ
ครับ
เขาบอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าทนายเดชามาจะดีกว่าไหมถ้าเป็นงานใหญ่ๆต้องไปพบท่านผู้ใหญ่ต้องไปอธิบายต้องไปอะไรเนี่ย ท่านผู้ใหญ่รับไม่ได้
อืม
อย่างเมื่อวันที่หน้า นิติวิทย
นิติเวชตร
ธรรมศาสตร์
ครับ
ธรรมศาสตร์
พอนักข่าวถามยื่นถามคุณแม่แกบอกอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมพูดเองจำได้ไหม
อ่า
พอถามอะไรคุณแม่ เดี๋ยวผมพูดเองครับเดี๋ยวคุณแม่ตอบเดี๋ยวผมพูดเองคุณแม่ไม่สบายอยู่เนี่ยคุณเห็นไหมคุณจำได้ไหม
จำได้แกอยากได้แสงไหมแม่
แสงอะไรอะ
แม่คิดว่าแกอยากได้แสงไหม
แสงอะไร
หิวแสงแบบ
อธิบายอย่างนี้คำว่าแสงเนี่ยไม่เข้าใจเลยแหละแสงอะไรแสงอะไร
อยากได้พื้นที่
บอกมาให้เคลียร์เลย
อยากได้พื้นที่สื่ออยากได้พื้นที่ข่าวสร้างโปรไฟล์ตัวเองหรือเปล่า
อยากได้พื้นที่ข่าวไหมแม่
แน่นอน
แม่ครับ
เพราะแกเป็นทนายใหม่ถูกไหม
ครับ
แล้วแกมาโดนจ้างให้ทำคดีดังเนี่ยคดีน้องโมเนี่ยมันดัง
ครับ อืม
มันมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ครับ
แกก็ต้องแสดงตัวสิ
อืม
เปล่งประกายแสงของแกออกมาก็ให้ไปช่วยงานท่านเดชาในออฟฟิศ เพื่อสกัดไม่ให้แกออกรายการไม่ให้แกให้สัมภาษณ์แล้ว คุณไปสัมภาษณ์ท่านเดชาคนเดียว
อืม อ่า
ท่านกฤษณะต้องลดบทบาทตัวเองนะถ้าจะให้คุณแม่จ้างนะ
อืม
แล้วคุณแม่จะแต่งตั้งทนายใหม่เดี๋ยวทำเอกสารมาใหม่คุณแม่จะแต่งตั้งทนายเดชาเป็นทนายส่วนตัวของคุณแม่แล้ว
อืม
คือทนายเดชาน่ะเก่งกว่าเยอะ
อืมอืม
นะหนึ่ง คุณแม่เห็นผลงานทนายเดชามาตลอดตั้งแต่ไม่รู้จักจนรู้จักจนได้มาทำงานร่วมกัน เขาเก่งมากเขาเก่งมากเก่งกว่ากฤษณะพันเท่านี้ดีกว่า
อืม
คุณแม่ให้อภัยไหมครับ
นะ ให้อภัยคนเราอะนะคุณเขาตั้งใจทำงานให้เราแต่ความสามารถเขาไม่ถึง
กี่เปอร์เซ็นต์ เข้าใจแม่
คุณนึกออกไหมคะ
นึกออกนึกออกนึกออก
นั่นแหละแล้วคุณแม่จะไปยอมจ้างเขาอยู่ทำไมมันงานมันไม่เดิน
อ่า อืมอืม
แล้วถ้าเราเปลี่ยนทนายซะเป็นท่านเดชาไปซะงานมันจะเดินริ้วเลยเพราะท่านเดชาสนิทกับตำรวจนายพลอะไรทุกคนหมดเป็นเพื่อนกันหมด
คุณแม่
อืมโอ้
อืม
งานมันจะง่าย นะอยู่ในออฟฟิศไม่ต้องไปงานไหนไม่ต้องไปสัมภาษณ์ไม่ต้องไปออกรายการ ไม่ต้องไปส่งเอกสารใดๆทั้งสิ้น
อืม
งดพบสื่อพอพบสื่อคุณก็ต้องคันปากละคุณแม่รู้สึกว่าการความรู้เรื่องกฎหมายของเขายังน้อย
ยังน้อยคุณแม่คุณแม่ครับ
หนึ่งนะน้อยแล้วผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นท่านนายพลทั้งหลายเนี่ย เวลากฤษณะไปติดต่อเนี่ยท่านบอกว่าไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
คำพูดของเขาความคิดของเขา ที่จะต้องพูดกับท่านนายพลนะมันต้องเป็นคนที่เก่งกว่านี้กฤษณะเนี่ยเขายังด้อยเรื่องกฎหมาย
ครับ
แต่เอกสารทุกฉบับนะคะที่ออกไปเนี่ยออกไปจากสำนักงานเดชานะ หัวจดหมายเป็นทนายคลายทุกข์นะคะ
อ๋อ อ๋อ
งั้นก็เท่า
คุณสังเกตให้ดีๆ
ครับคุณแม่งั้นก็เท่ากับว่า
ท่านเดชาเป็นคนร่างเอกจดหมายนะทุกฉบับนะ
ครับ
คุณกฤษณะไม่ได้ร่างนะไม่ได้เขียนมาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮัลโหล
ความสามารถเขาน้อย
ยังยังยังอาจจะฟังอาจจะฟังไหม
นะ เขาเป็นเพิ่งเป็นทนายได้2 ปีเพิ่งเรียนจบมา ได้แค่2 ปีเขาจะรู้เรื่องกฎหมายเท่าทนายเดชาไหมล่ะ อ่ะคุณแม่ก็ได้รับข้อมูลนี้มาตลอด จากตำรวจเองด้วย จากท่านนายพลเองด้วย ว่าคนนี้พูดไม่รู้เรื่องนะคุณแม่ เขายังอ่อนกฎหมายอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เมื่อได้รับข้อมูลมาเยอะๆ เราก็มานั่งคิดว่ามันจะทำให้รูปคดีน้องโมเสียหายนะ แล้วแกก็อยากจะเข้าไปในห้องผ่าศพ อยากทุกอย่างอ่ะ ซึ่งไม่เกี่ยว ทีนี้มันมีปัญหาที่จะต้องเกี่ยวก็คือเราดันไปเซ็นให้เขาเป็นทนายส่วนตัวเราประจำเรา ทีนี้คุณแม่ก็
อืม
บอกแล้วบอกอาจารย์เดชาว่าให้เปลี่ยนเอกสารใหม่คุณแม่แต่งตั้งทนายเดชาละ เป็นทนายของคุณแม่แล้วกฤษณะก็เป็นผู้ช่วยผู้อะไรก็ว่าไปแต่ไม่ให้ออกนอกสำนักงาน
คุณ
ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้อะไรทั้งสิ้น